ปลอดภัยไหม นักเรียนเอามาจอดข้างนอกโรงเรียนอย่างนี้ ทำไมเขาไม่จอดข้างในอะคะ
มันไม่
ພໍດີບັງເອີນຄູອໍມາເຫັນໂຮງຮຽນແห่งนี้นะ แล้วก็พี่เขาก็บอกว่าโรงเรียนนี้เป็นแบบโรงเรียนเล็กๆ หั้นนะทุกคน โรงเรียนเล็กๆ ว่าซั่น แล้วຄູອໍກໍເລີຍວ່າ ฮะ โรงเรียนเล็กๆ เหรอ แล้วຄູອໍก็คือแบบอึ้งไปสักพักหนึ่งอะทุกคน ຄື ກາບທັກທາຍສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ຕອນນີ້ຄູອໍອອກມາທ່ຽວແດ່ ກໍຕັ້ງທ່ຽວຫັ້ນແຫຼະ ຢາກເຫັນຢູ່ໃນແຖວກຸງເທບວ່າເປັນແນວໃດຫັ້ນນະ. ພໍດີບັງເອີນຄູອໍມາເຫັນໂຮງຮຽນແห่ງນີ້ນະ แล้วก็พี่เขาก็บอกว่าโรงเรียนนี้เป็นแบบโรงเรียนเล็กๆ หั้นนะทุกคน โรงเรียนเล็กๆ ว่าซั่น แล้วຄູອໍກໍເລີຍວ່າ ฮะ โรงเรียนเล็กๆ เหรอ แล้วຄູອໍก็คือแบบอึ้งไปสักพักหนึ่งอะทุกคน คือแล้วຄູອໍก็แบบขอถ่ายวิดีโอได้ไหม คือแบบตอนนี้เที่ยงแล้ว ຄືຍັງເຫັນນັກຮຽນຢູ່ໃນໂຮງຮຽນນະທຸກຄົນ. ຄູອໍກໍເລີຍແບບ ຮະ ນັກຮຽນເຂົາບໍ່ກັບບ້ານບໍ່? ຄູອໍຈະເລີຍຂໍອະນຸຍາດຖ່າຍເນາະ ນອກໂຮງຮຽນ ແຕ່ຄູອໍບໍ່ໄດ້ເຂົ້າໄປໃນ ເພາະວ່າເຮົາເຂົ້າບໍ່ໄດ້ເນາະທຸກຄົນ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ຮັບອະນຸຍາດ. ແລ້ວທາງຫຼັງຄູອໍ ແລ້ວກໍທາງຂ້າງກໍຈະເປັນໝູ່ບ້ານ. ຂໍອະນຸຍາດພີ່ເພິ່ນມານັ່ງທາງໜ້າ ດຽວຈະຖ່າຍທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງເນາະທຸກຄົນ. โรงเรียนซึ่งเป็นโรงเรียนที่แบบ ໂຮງຮຽນນ້ອຍເພິ່ນວ່າ ໂຮງຮຽນນ້ອຍ โรงเรียนมัธยมบ่?
ใช่
อ๋อ โรงเรียนมัธยมทุกคน ລືມເນາະ ຕະຫຼອດເວົ້ານຳຄົນໄທ ຄູອໍຈະເວົ້າເປັນພາສາໄທເນາະທຸກຄົນ ບາງເທື່ອກໍເວົ້າໄທອອກລາວຢູ່ນີ້ແຫຼະ. ຄູອໍກໍຢາກເວົ້າພາສາໄທເນາະ ຢູ່ນຳຄົນໄທ ຄູອໍກໍຢາກເວົ້າເປັນພາສາໄທນະ ຄືຈະໄດ້ເຂົ້າໃຈງ່າຍ. ບາງເທື່ອຄູອໍເວົ້າພາສາລາວ ເຂົາເຈົ້າບໍ່ຄ່ອຍເຂົ້າໃຈຄູອໍຫັ້ນນະເນາະ. ດຽວຄູອໍຈະໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ເບິ່ງໂຮງຮຽນນ້ອຍວ່າຊັ້ນ ອັນນີ້ຄູອໍຕະລຶງເນາະ. นี่ทุกคน คือแบบเมื่อกี้คนนักຮຽນຫຼາຍໆ พี่ขับไปได้เลยนะคะ ทางนี้คือหมู่บ้าน ทางนี้คือหมู่บ้านเหรอคะ
ใช่
อ๋อ ມື້ນີ້ໄດ້ອອກມາເລາະໄກທຸกคน วันนี้ได้ออกมาเที่ยวไกลหน่อย ก็เลยมาเห็นแบบออกจากห่างกรุงเทพอะนะทุกคน นี่โรงเรียน ໂຮງຮຽນ ຄູອໍບໍ່ຮູ້ວ່າໂຮງຮຽນຫຍັງເນາະ ຄືຄູອໍຕົກໃຈວ່າໂຮງຮຽນນີ້ມີແບບ
ป้ายอยู่ข้างหน้านู่น
ป้ายอยู่ข้างหน้าเหรอคะ อ๋อ คือพี่คะ หนูขอถามหน่อย ทำไมแบบโรงเรียนฝั่งไทยนี่ ตอนนี้คือพักเที่ยงแล้วยังเห็นเด็กๆนักเรียนอยู่ในโรงเรียนเยอะมากเลยอะ
อยู่ในโรงเรียนออกไปไหนไม่ได้หรอกต้องเลิกเรียนถึงจะออกได้
อ๋อ
กินข้าวกินอะไรก็กินในนี้แหละ
นี่คือโรงเรียนสุขุม
นวพันธ์
นวพันธ์
อุปถัมภ์
ทุกคน ขออยากออกไปถ่ายรูปแท้ดิ แต่ย่าน
ลงไปถ่ายก็ได้
เกรงใจ เกรงใจพี่เขาเนาะ เดี๋ยวจะเสียเวลา โอ้โห ພຸ້ນ สองตึก เมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายแบบใกล้ๆ เนาะ ข้างหน้า
ก็ลงไปถ่ายดิ
ลงถ่ายได้ใช่ไหม
ได้
กลัวเขาจะว่าค่ะ เขาว่าไหม
ไม่ว่า
ลงไปถ่าย คือแบบอยากเห็นอาคารอะ อาคารแบบ
ลงได้
โอเค โอเค ขอบคุณค่ะ ทุกคน ขออนุญาต ขอถ่ายโຮงเฮียนหน่อยหนึ่ง ป๊อดโถ ທຸງ โอ้โห เสาธงประเทศไทยใหญ่แท้ คือแบบທຸງກະໃຫຍ່อะนะ พี่คะ ถ่ายรูปให้หนูหน่อยได้ไหมคะ อยากถ่ายรูปกับ ถ่ายอย่างนี้นะคะ ให้ได้ธงชาติไทยนะคะ
หนึ่ง สอง สาม
แดงๆ กดได้ไหมคะ
กดแล้ว
โอเค นี่คือโรงเรียน นี่คือโรงเรียนอะไรนะคะ
โรงเรียนสุขุม นวพันธ์อุปถัมภ์
คือทำไมแบบเขาถึงทำเสาแบบใหญ่มากอะ
ก็ทำ มันเป็นมาตรฐานเขามั้ง
มันจะมีแบบนี้ทุกโรงเรียนไหม
มีแต่ไม่เหมือนกัน
มีแต่ไม่เหมือนกัน อ๋อ
แล้วแต่แบบเขาจะทำ
แล้วก็เสาก็แบบหนึ่งเสา สอง สาม สี่ ห้า
ก็มันมีหลายธงไง
หก เจ็ด โอ้ เจ็ดเสา แต่ว่าเสาที่สูงที่สุดคือ
เสาธงชาติ
เสาธงชาติ เสาธงชาติ ธงชาตินี่คือแบบ ทุกคน คือแบบใหญ่มากอะ โห อันนี้คือธงชาติไทยที่แบบใหญ่ที่สุดที่เคยเห็นอะ
ใช่ มันก็มีธงชาติ ธงโรงเรียน ธงสี ธงกีฬาสีอะไรเขา
ฮะ อ๋อ
เวลาเขามีกีฬาสีเขาก็มีธงของเขาอีก มาใส่เสาเล็กกัน
อ๋อ อย่างนี้เหรอคะ
นั่นแหละที่มันเป็นเสาๆ อยู่น่ะ
อ๋อ โรงเรียน เดี๋ยว ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวพี่ช่วยอธิบายหน่อย คือทำไมเขาถึงแบบเอาผ้ามาปูอย่างนี้ เขาไม่เสียดายผ้าเหรอคะ
วันที่ 28 จะเป็นวันพระราชสมภพของรัชกาลที่ 10
คืออะไรอะคะ
เขาก็จะเฉลิมฉลองไงในหลวงรัชกาลที่10วันเกิดน่ะพูดภาษาชาวบ้านน่ะ
อ๋อ
วันที่28เดือนนี้
นี่ทุกคน โอ้
สีประจำ วันเกิดท่านก็สีเหลืองไง วันจันทร์
อ๋อ วันจันทร์สีเหลือง คือธงชาติสวยมากอะค่ะ
เนี่ย
โอ้นี่โรงเรียน
จะมีตาสัญลักษณ์สีเหลืองๆน่ะสัญลักษณ์ของรัชกาลที่10
อ๋อ
เห็นไหมอยู่บนสีเหลืองน่ะ
ธงสีเหลืองนี่เหรอคะ
ใช่
อ๋อทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่ง แอบถ่ายนิดนึงนะคะขออนุญาตถ่ายโอ้ มีเดิน บ้านบ้วงอยู่หน้าโรงเรียนอีกคือ พี่คะคือ เขาทำอะไรเนี่ย ที่แบบ
ก็เป็นลานกีฬาเห็นไหมเนี่ยสนามบาสอันนี้สนามฟุตซอลมั้งแล้วก็ไอ้นี่ก็เป็นสแตนไว้เชียร์ไง
สแตนไว้เชียร์
เวลามีกีฬาสีอ่ะนักเรียนกองเชียร์ก็จะมานั่งบนยืนบังทำไมนี่มาถ่ายทางนี้มันเห็น
อ๋อค่ะค่ะ นี่ได้เนาะ
อืม
ป๊าด นี่คือโรงเรียนชั้นม
ม.1 ถึงม.6
ไหนคะ ม.1 ถึงม.6
ใช่
สองอาคารเรียนเลยเหรอคะ
ใช่อันนี้โรงเรียนเล็กๆเรียนประจำชุมชน
ฝั่งนู้น กับฝั่งนี้ อ๋อนี่คือโรงเรียนประจำชุมชน
ใช่
โรงเรียนเล็กๆทุกคนเบิ่ง เบิ่ง
มีทั้ง3-4โรงเรียนนะแถวเนี้ย
ธงชาติอ่ะ ป๊าดมี3-4โรงเรียน คือแบบ สำเนียงว่า เล็กๆหน่อยหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้น
มีโรงเรียนบางกะปิโรงเรียนบ้านบางกะปิมันจะใหญ่กว่า
เดี๋ยวหนูนับ ชั้นเรียนก็มีกี่ชั้นอ่ะหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้นห้าชั้นหกชั้นเจ็ดชั้น
1 2 3 4 5 6 7ใช่
เจ็ดชั้นแล้วฝั่งนู้นอีก
นู่นมีสี่หรือเปล่าสี่หรือห้า
หนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ชั้น
อืม
ห้าชั้นฝั่งนู้นมีห้าชั้น
อืม อืม
โอ้ อลังการงานสร้างทุกคน นี่ยังว่าโรงเรียนเล็กๆนี่ยังว่าโรงเรียนน้อยๆ
อืม
ป๊าดมางึดมางอครูสาวลาวมางึดธงชาติไทยใหญ่ คือใหญ่แบบ ป๊าดสวยงาม ธงชาติไทยแล้วก็เสาธงชาตินี่คือใหญ่ ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน เสาธงชาตินี่ใหญ่มากเลยอะ แล้วก็โรงเรียนก็มีต้นไม้เขาปลูกต้นไม้โรงเรียนเล็กๆนะเนี่ยโอ้โหยังเจ็ดชั้นอะอาคารเดียวเจ็ดชั้นอะ อาคารหนึ่งมีเจ็ดชั้น พี่คะ ทำไมตอนเที่ยงเด็กๆ เขาไม่กลับบ้านนะคะ
เขามีอาหารกลางวันให้กิน เขากินที่นี่แหละ มาแล้วไม่จำเป็นก็ออกโรงเรียนไม่ได้ เขาปิดประตูหมด
ให้นักเรียนจะมีอาหารให้กินในโรงเรียน
ใช่
โอ้โห ดีมากเลยอ่ะ อ๋อ ดูหอข่าวเขา ความงามทุกคน หอข่าว หอข่าว
ไหน
ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไร
ไหน
คือแบบถ้าเป็นภาษาลาวจะเรียกว่าที่ติดข่าวอะไรอย่างเงี้ย แต่ฝั่งนู้นมันมี
อ๋อ ป้ายประกาศ
เขาเรียกป้ายประกาศเหรอคะ ป้ายประกาศข่าวเหรอคะ
บอร์ดไง บอร์ดประกาศ
บอร์ดประกาศข่าวเหรอคะ
ใช่
เสียงอะไรเหรอคะ
จะไปรบแล้ว
จะไปรบ รบอะไร
รบกับเขมรไง
โอ้ รบกับเขมร โอ้
ประชุมแม่ทัพ
ຍົນທຸກຄົນ ຍົນປານລົດ ຂ້ອຍລະຍອມໂທລະສັບນີ້ ບາດໜຶ່ງຂາວ ບາດໜຶ່ງດຳ. เย็นสบายทุกคน
ไปดูไอ้โคกหนองนา แปลงสาธิตโคกหนองนา เขาทำให้เด็กมันเรียนรู้การเกษตร
อ๋อ ที่โรงเรียนนี้มี
ใช่
มีที่ให้เด็กเรียนรู้การเกษตรอ๋อ
ใช่
ไป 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 ทุกคน ไปนำกัน อันนี้คือประตูโรงเรียนเหรอคะ นี่คือประตูโรงเรียนทุกคน อ๋อ ในโรงเรียนมีพระพุทธรูป
ใช่
โอ้โห ป๊าด อ้อมกำแพงเป็น นี้เด็กเข้าออกไม่ได้เนาะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
ใช่ นี่แหละโครงการเขา เดินไปถ่ายดู
อ๋อ อันนี้โครงการของนักเรียนโรงเรียนนี้ อ๋อ
โครงการของเขตให้เด็กมันมาดูเรียนรู้โครงการโคกหนองนา เคยได้ยินไหม
อ๋อ ไม่เคยค่ะ เนาะ ทุกคน ເປັນແນວໃດ ໄດ້ຊົມโรงเรียนของประเทศไทย โรงเรียนชั้นมัธยมปลายเนาะ ມີຕົ້ນຈົນຮອດປາຍ ຄືຢູ່ຝັ່ງໄທເພິ່ນມີ ມ.1 ຈົນຮອດ ມ.6 ທຸກຄົນ ຄືທຸກຄົນໄດ້ເຫັນຫັ້ນແຫຼະ คนไทยเขาอาจจะเป็นแบบບໍ່ຕື່ນເຕັ້ນເນາະ ແຕ່ວ່າຄູອໍນີ້ຊຶ່ງເປັນຄົນລາວທີ່ແບບບໍ່ເຄີຍເຫັນຫັ້ນນະ ໂຮງຮຽນແບບ ໂອ້ໂຫ ໂຮງຮຽນ ມ.1 ຈົນຮອດ ມ.6 อาคารเรียนหนึ่งมีเจ็ดชั้น ทางหลังของຄູອໍนี่เป็นรถนักเรียน พี่คะ ทางหลังคือรถ
ของนักเรียน
อ๋อ รถของนักเรียนทุกคน เขาเจ้าจะมีບ່ອນຈອด
ถ้าเป็นประเทศเธอหายไหม อย่างนี้จอดไว้ไหม
โอ้ นี่แหละคือสิ่งที่ຄູອໍແບບມາເຫັນເນາະ คือจะปลอดภัยบ่หั้นนะ จะปลอดภัยไหม นักเรียนเอามาจอดข้างนอกโรงเรียนอย่างนี้ ทำไมเขาไม่จอดข้างในอะคะ
มันไม่มีที่จอดมั้ง เขาถึงมาจอดตรงนี้
ອໍ ຈອດຢູ່ນອກໄດ້ ເພາະວ່າມັນມີສະຖານທີ່ແບບກວ້າງອະ ເພາະວ່າທາງໜ້າຄູອໍນີ້ກໍເປັນສວນຂອງເຂົາເຈົ້າອະນະທຸກຄົນ. ຄື
แล้วหนูเห็นไหมอะไรนั่น อยู่สี่ห้าอันนั่น โจรจะกล้ามาขโมยไหม
อ๋อ สี่ห้าอัน อ๋อ ກ້ອງຕຳຫຼວດ. ນີ້ ຖ້າເປັນບ້ານຄູອໍນີ້ ຈອດບໍ່ໄດ້ເດີທຸກຄົນ ບອກໄວ້ເລີຍ ຈອດປຸບ ອອກຈາກລົດ ລົດຫາຍປັບເລີຍແຫຼະເນາະ. ຢ່າໄປ ຖ້າຢູ່ປະເທດລາວຢ່າເນາະ ຫ້າມຈອດແບບນີ້ ຖ້າຢູ່ປະເທດລາວນະເນາະທຸກຄົນ. ອັນນີ້ຄູອໍເວົ້າເລື່ອງຈິງ ເພາະວ່າລົດຄູອໍນະ ລົດມໍເຕີໄຊນະສອງຄັນ ແລ້ວກໍລົດຂອງນ້ອງຊາຍອີກ ນ້ອງຊາຍ ແລ້ວກໍຂອງຫຼານ ຂອງເພື່ອນ ໂອ້ ຫຼາຍຄົນທີ່ແບບລົດຫາຍ. ຂອງຄູອໍນີ້ ຕອນຄູອໍໄປສອນຍັງບໍ່ໄດ້ບັນຈຸເສຍຄັນໜຶ່ງ ຕອນຄູອໍໄດ້ບັນຈຸເສຍອີກຄັນໜຶ່ງ ຈອດໄວ້ທີ່ໂຮງຮຽນຄັນໜຶ່ງຫາຍ ອັນໜຶ່ງ ຄັນໜຶ່ງຈອດທີ່ບ້ານກໍຫາຍເນາະ. ນີ້ຄືຄູອໍມາເຫັນເມືອງໄທ ປະເທດໄທ ແລ້ວຄືແບບ ເຂົາບໍ່ຢ້ານບໍ ເອົາລົດມາຈອດ ນັກຮຽນເອົາລົດມາຈອດຢູ່ນອກແບບນີ້ຫັ້ນນະ ເຂົາບໍ່ຢ້ານຫາຍບໍ ເຂົາບໍ່ຢ້ານໂຈນລັກບໍຫັ້ນນະເນາະ. ถ้าเป็นบ้านต่างจังหวัด เขาขโมยไหม ถ้าจอดแบบข้างนอกอย่างนี้เนาะทุกคน ຄືຊິບໍ່ຫາຍເນາະ ເຂົາຈຶ່ງຈອດເນາະ ຢູ່
บ้านนั้นมีขโมยไหมล่ะ <laughs> ถ้ามีขโมยก็น่าจะหาย
ທີ່ປະເທດໄທບໍ່ເຫັນເນາະທຸກຄົນ ແບບຈະມີຂ່າວແບບລົດຈັກເສຍບໍ່ ຈັ່ງຊັ້ນນະ. ສ່ວນຫຼາຍມັນຢູ່ປະເທດລາວເນາະ ໂດຍສະເພາະບ້ານຄູອໍນີ້ແຫຼະເນາະທຸກຄົນ. ນີ້ຄືຄູອໍມາຢູ່ຫຼັງໂຮງຮຽນແລ້ວ ເມື່ອກີ້ຖ່າຍໜ້າໂຮງຮຽນໃຫ້ທຸກຄົນໄດ້ຊົມ ຄືເຂົາຈະໃສ່ຜ້າແບບນີ້ຫັ້ນນະ ອ້ອມໂຮງຮຽນທຸກຄົນ. ໂອ້ໂຫ ເສຍດາຍ <laughs> ແຕ່ວ່າເຂົາກໍເຮັດແບບໃຫ້ໂຮງຮຽນງາມເນາະ ແບບປະດັບສີສັນໃຫ້ໂຮງຮຽນເນາະ. ແລ້ວກໍແບບທາງໜ້ານີ້ກໍຈະເປັນສວນ ຄູອໍຈະມາຖ່າຍສວນໃຫ້ທຸກຄົນ.
อันนี้หมายถึงเฉลิมฉลอง
อ๋อ เขาเฉลิมฉลองแล้วเขาจึงมาใส่
ใช่
ອໍ ທຸກຄົນເນາະ ໃຫ້ເຂົ້າໃຈນຳກັນ.
ถ้าใกล้วันเกิดพระเทพก็จะเป็นสีม่วง แล้วแต่ใกล้พระราชินีก็สีฟ้า
อ๋อ อันนี้
เป็นสีของแต่ละองค์ไปแต่ละองค์
เพิ่งรู้นะคะเนี่ย ขอบคุณนะคะ <laughs> ນີ້ຄືຖ້າຄູອໍບໍ່ຮູ້ອັນໃດ ຝາກບອກຄູອໍແດ່ເດີທຸກຄົນ ຢ່າຖືໂທດໂກດຄູອໍເລີຍ ຄູອໍກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ.
ก็ดูธงนี่นะ
ມາຄືແບບບໍ່ຕັ້ງໃຈເນາະວ່າຊິມາຖ່າຍໂຮງຮຽນ ແບບຈະມາຖ່າຍແບບຫຼາຍໆບ່ອນນະ ມາແລ້ວກໍແບບປຶບປັບ ບໍ່ໄດ້ຫາຂໍ້ມູນ ບໍ່ໄດ້ເບິ່ງຂໍ້ມູນເລີຍເນາະ. ມາແລ້ວກໍມາເຫັນແບບນີ້ແລ້ວກໍ ໂອ້ໂຫ ຫັ້ນນະ ກໍເລີຍຂໍອະນຸຍາດຖ່າຍຄລິບຖ່າຍຮູບວ່າຢູ່ໂຮງຮຽນເຂົາເຈົ້ານະ ກໍມາຕົກໃຈມາຕື່ນເນາະທຸກຄົນ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຄູອໍກໍຈະຈົບໄວ້ສ່ຳນີ້ກ່ອນ. ຝາກທຸກຄົນເນາະ ກົດຕິດຕາມຊ່ອງຂອງ Kru orlada ເພື່ອຈະບໍ່ໄດ້ພາດຄລິບຕໍ່ໄປ. ຝາກກົດໄລກົດແຊເນາະ ຊົມໂຄສະນາຊ່ອງຂອງຄູອໍເນາະ ໃຫ້ຈົບເພື່ອ เป็นกำลังใจให้ Kru Or. เดี๋ยว Kru Or จะถ่ายคลิปต่อไป แม่นจะถ่ายสวนของนักเรียนเนาะ โห นักเรียนประเทศไทยเขาทำสวน แล้วก็ทำเกษตรอะทุกคน แบบปลูกข้าวแบบ โอ้ นี่ในกรุงเทพนะคะทุกคน แต่ไม่ใช่ในตัวเมืองกรุงเทพ แต่ว่าก็เป็นกรุงเทพ แต่เขาบอกว่าเป็นโรงเรียนน้อย แต่เราจะไปเบิ่งในคลิปหน้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องกล่าวคำว่าสบายดี พบกันคลิปหน้า บ๊ายบาย.